คุยกันง่ายเออจะได้ให้พี่บอสดูด้วยว่าอย่างไรใช่ไหม นี่กวางมูสนี่
มันโรงงาน
บอ
น่าจะลองดูก่อนแล้วกันว่าพื้นที่บ้านเราพอหรือเปล่า
บอ บอ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่ไปตัดไม้
อันนี้มึงตายหรือมึงไม่ตาย
ว่างแล้ว
จริงๆเจ๋งก็ทำได้เลยนะ
ตายไหม
ได้พี่ยังไม่ได้
เอ้าเว้ยไม่ตายเออ
ว่ามัน
พี่ปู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 กำลังวิ่งกลับบ้านนะคะจะทำแพนเค้กเออแพนเค้กก็ทำง่ายปะไม่รู้อ่ะก็ทำแป้งเป็นกลมๆแล้วก็ทาเนยแล้วก็แดกซะเลยอร่อยจังเออมันมีมันมีเมนูหม้อทอดอันนึงน่าทำมากเป็นพิซซ่าทุกคนเป็นพิซซ่าหม้อทอดแพทว่าแพทจะทำอยู่แต่แพทกำลังคิดอยู่อ่ะทุกคนแพทแอบแบบเครียดนิดหน่อยถ้าเกิดแบบว่าเราจะทำคอนเทนต์ทำอาหารอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเราอ่ะก็ไปเอาสูตรคนอื่นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยเราเราต้องทำยังไงวะเราแบบขอบคุณสูตรจากจากแบบที่เราได้มาอะไรอย่างงี้จากแบบเป็นคลิปเราอย่างงี้เหรอวะแพทไม่แน่ใจว่าว่าการทำกับข้าวหรือแบบว่าทำสูตรหรืออะไรเงี้ยมันมีลิขสิทธิ์ป่ะ <laughs> หนูจะบอกทุกคนว่าตอนนี้หนูทำไอ้นี่อยู่นะคลิปเป็น part part ของ Paper Please อะแต่ว่าเป็น part แรกนะ part แรกที่เราแบบว่าเล่นตามใจเราอะว่าเราจะเป็นคนดีขี้ลืมอะไรเงี้ยแพทกำลังตัดเป็นเนื้อเรื่องยาวๆอยู่แต่แพทไม่แน่ใจว่าทุกคนจะ happy จะรู้สึกสนุกกับมันหรือเปล่าแต่แพทแค่อยากลงเก็บไว้ในช่องไงแพทรู้สึกว่ามันมันเพลินดีไม่รู้จะได้สักกี่ part แต่แบบว่าอยากทำเก็บไว้ภาษาเกาหลีเรียนยากไหมไม่ยากค่ะไม่ยากถ้าตั้งใจเรียนกับความแบบเข้าใจง่ายเข้าใจอย่างว่องไวแพทไม่แน่ใจว่าถ้าแบบว่าเรียนกับแพทจะเข้าใจหรือเปล่าด้วยนะ <laughs> แพตตี้เข้าเมืองสวัสดีครับผม Patiizz วันนี้เราจะมาแงะรถกันนะครับตอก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 ตอนนี้ยังไม่มีผีนะเราสามารถที่จะแงะรถได้
ใช่หรอ
เนียนเนียน
แบร์แพทเหรอเว้ย ถ้ามันกรีดที่หลังวะไอ เรามาถึงบ้านแล้วนะคะไอ้ธงสีม่วงเนี่ยแพทแปะไว้เพราะว่ามันเป็นสัตว์ตัวใหญ่เป็นกับดักใหญ่ที่แพทแบบว่าดักไว้นี่ไงกวางน่ารักไหม ไป เพราะว่าแพทไปทำกับดักเพิ่มดีกว่าโอ้แพทต้องมีต้นไม้ที่บ้านด้วยนี่นาแพทต้องไปดูต้นไม้ที่บ้านด้วยโอ้ยนี่แพทใช้นะเนี่ย
หายไปแล้วอ่ะ
Take all
แคนนี่อยู่ไหนอ่ะ
โดนนะโดนนะตรงไหนเป็นพื้นที่ป่าบ้างหนูจะได้ปลูกต้นไม้ได้อย่างถูกที่
ได้หมดเลยข้างในอ่ะ
มันเจ็บมากเลยมันอ้าปากค้าง ยิงตุ่นหมีเมื่อกี้
หนูช่วยเคลียร์พื้นที่
พี่เอกต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย
คือตายตัวโคตรยาวเลย
เมื่อกี้พี่เอกหัวเราะอะไรเหรอ
พี่พี่
พี่ทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ คือพี่เห็นไอ้
เทคออซะเลยแล้วกันเก็บเก็บเลย เก็บให้หมด หนูขอโทษนะพี่แทนนี่
อะไรแพทอาหารพี่กินไปหมดแล้ว
พี่สามารถกินได้เรื่อยๆเลยจนพุงกลาง
อ๋อ
อ๋อเออ ตกปลาตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะเปล่าปัจจัยกิ้งกิ้งปลาไม่กิ้งเหยื่อ ต้มยำกุ้งมันทำไม่ได้มันตกปลาไม่ได้อะเกมเนี้ยมันตกปลาได้ก็จะทำให้อยู่หรอกนะแต่คือมันตกปลาไม่ได้อะจีนี่ถังกับข้าวนะคะถังกับข้าวที่แบบปิ้งแล้วแล้วใครมันเอา rubber ring มาใส่เนี่ย
เอาจริงนะเทนนี่พี่ปกป้องเทนนี่มาเลยตลอด
เออพี่แต่อันนี้อันนี้มันมีมันมีอีกคนหนึ่งอะพี่ผมผมจำภาพได้เลยว่าเขารู้ศพผมอะแล้วก็หยิบกระดาษไปอย่างเดียวหรือใบไม้เนี่ย
ใคร
ผมไม่พูดชื่อดีกว่าพี่ผมกลัวโดนแบบโดนหนักกว่านี้
อันนี้พูดมาเลยก็ได้เพราะว่าพี่ไม่รู้หรอกว่าพี่เอาไป
อ๋อไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
คือไม่ใช่พี่เบสหรอพี่เบสยอมรับไปแล้วว่าพี่เบสหยิบไม่รู้วันนั้นคือหยิบหลายกล่องมาก
วันนี้ผมจะพยายามเอฟพูดเกินประมาณแปดประโยคให้ได้
ผมไม่เคยทำร้ายเพื่อนเลยไม่เคยขโมยช็อกโกแลตอะไอเจมขโมยไป
พี่อันนี้หนูฝากพี่เอกทุบนะไอที่มันโล่งๆโล้นๆแล้วอ่ะ
ดีนะพี่ฟุกก็อยู่เธอ
แล้ว
โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วไม่นะ
เล่นเลยมึงเล่นกันเลยสัตว์
เลื่อนแล้วนะอุ้ยตรงนั้นคือคอกหนูเหรอพี่
เห็นในโซนต้นไม้ข้างๆไหมอันนั้นอ่ะทำสวนได้เลย
ได้เลยครับ
แปลก
เฮ้ยว่างครับ
อันนี้คนนึงคือใคร
ฮะ ผมผมว่าเขาน่าจะเริ่มรู้ตัวแล้วแหละพี่
อันนี้อยากได้อะไรลอง request ไปก่อนแบบพี่ใจดี
ผมไม่ไม่อยากได้อะไรพี่
ไม่ได้แต่นี่เอาเยอะๆเยอะ
ๆ
ในนี้คือทำต้นไม้หมดเลยใช่ไหมบ้านเนาะอ๋อโอเคครับ
เป็นกำลังใจให้
ตรงนี้เหรอพี่ที่แบบจะทำสวน โอเคโอเคงั้นหนูทุบ
เลื่อนแล้วนะ
งง
ใช่หายากมาก
นี่ไง
โต๊ะไง
โต๊ะนั่นแหละโต๊ะเมื่อกี้
ฮะ
กระดูกกระดูกนกกระดูกธรรมดาแล้วเหรอ
โอ้ย
โอ้ยยายยายโอ้ยเจ็บเจ็บ
มันลั่น
อะไรพี่ดูดาบกันเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวยิงกูเลยเนี่ย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ไม่ผมรอช็อตนัวอยู่แล้ว
เลยเจไม่ยิงเอฟ
พี่บ้านอื่นหนูไม่ปลูกพืชผักสวนครัวให้นะเอาแต่ต้นไม้ไปนะสวนครัวมันใช้ของเยอะเกินอ่ะเอาพุ่มไม้ไปแทนละกันนะ
เฮ้ยเพลงเริ่มมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นสีฟ้าโคตรเท่ดาบไอตี้มันเป็นสีฟ้าพี่เอก
ขอบคุณเดี๋ยวทำไมเป็นสีแดงอ่ะ
เจ็ดเหรอ
เอฟทำทูแฮนด์เดี๋ยวมันเป็นสีแดงเอฟ
ทำไมเมื่อกี้กูโยนไปสีสีฟ้าวะ
พี่เบิร์ดผมขาดกิ่งไม้
แป๊บแป๊บดูสิหาอยู่
กิ่งไม้ไหนอะพี่อันนี้เหรอ
กิ่งไม้
กิ่งไหนอะมีหลายกิ่งอะ
พี่เบิร์ดกิ่งไม้
อ้าวกูอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ผมฟันไปนานมาก
แช่แช่ขอซ่อมก่อนได้ไหมลูก
พี่จะเอาเนื้อไปทำกับดักเปล่า
เว็บใหญ่กำลังมา
พี่จะเอาเนื้อไปทำกับดักซอมบี้หรือเปล่า
ไม่น่าไม่ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ไหมสัญญาณเตือนสัญญาณเตือน
เว็บใหญ่จริงเว็บใหญ่มาแล้วหิวข้าวเลยกู
เผา
คิดถึงป้า
อยู่เนี่ยพี่
อันนี้กินอะไรอยู่ประเทศ
ไม่เราเพิ่งมีซอมบี้บุกไงพี่
พี่อยากทำบุญกับแทนนี่เพราะว่าชาติหน้าพี่จะได้เกิดมาเป็นคนใช้แทนนี่ไง
พี่
เป็นบุญของพี่มาก
เฮ้ย
เอาเอา
พูดมันอยู่ในรถไอ้เต้
เฮ้ยเอาเอาดิมึงยกรถทิ้งไปเราน้องพูกมาเพื่อน
วันนี้ก้อยยกรถไว้แล้ว
ครัวครัวครัวสร้างครัว
ครัวสร้างครัวให้หนูหน่อย
เอฟเอฟเอฟปิดไฟหน่อย
ครัวเลย
เออสร้างครัวนะครัวนะเออ
หาไม้หาไม้กิ่งไม้
หาอะไรมาเซ่หาอะไรมาเซ่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใครมันหลอกที่นี่ผีเยอะนะเว้ย เฮ้ย Butcher เกินเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยจุ๊กดิรออะไรล่ะกูไปละเจอกันไก่ปู
นกเปิดได้
มันชอบบินเฉียวหน้าเราเอง
นี่มีอยู่มีผมด้วยเปิดแมปไปเลย กระต่ายถึงมาก เอ เค นัดหนึ่งยังไม่ตาย
มันโดนเอาไปแล้วจริงเหรอมันเหลือแต่สเปรย์
เทียเลยไม่เทน
เหลือแต่สารหล่อลื่น
เอ๊ะ
เหนื่อยจริงเนาะไอ้ตัดไม้นี่
ไปกับพี่เบสเป็นในสามจริง
ใช่มันชื่อว่าสารหล่อลื่นนี้ไอ้ขวดฟ้า
ก็เหนื่อยนะเสม
โอ้พี่เบส
และอาชีพผมเวลามันอัพมันสู้ผีไม่ได้ด้วย
เอฟเดี๋ยวมึงจะถามพี่เบสเลย
อยากท้าอยากแข่งกัน
เป้าหมายที่ผมมาไม่ใช่
ตายมา
มันร้องฮู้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 แต่มันไม่ใช่นกฮูกอะมันเป็นนกพิราบอะ
นกพิราบร้องไง
ฮู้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 
เอ้า
นกพิราบไม่ร้อง
เอฟขอด้วย
งะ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 
นั่นนั่นผมเองพี่นั่นผมเอง
งางางา
ทำไมพวกเจ้าดูสนุกกันจัง
กูฟันให้กูฟันให้ตัวนี้กูฟัน
หนูก็สนุกนะพี่เจม
โฮลี่ชิต
สร้างบ้านเสร็จอย่าลืมนี่นะ
มันมันได้ข้อมูลวิจัยน้อยมาก
สร้างบ้านเสร็จอย่าลืมอันนี้นะ
น้องแพทมีอาหารเยอะอยู่ใช่ไหมเพราะว่ากินไปเยอะอยู่
โอ้ทานเลยค่ะเยอะมีเยอะชิวๆ
โอ้ยกูกูจ่ายแบบกูมาให้พี่เอกกับแพทตลอดเลยกระดาษ
เต็มให้กูมาห้าสิบเอง
พี่เอก
ให้มาตลอดให้มาห้าสิบ
เกือบดี
ทำจริง
พี่เฉลยอีกแล้ว ไอ้เจมส์คอมดับไปแล้ว
เออเจมส์
ให้เอาอีกแล้วเหรอ
เชี่ยที่
ติดติดรหัสช่วยด้วยครับ
หนูก็ยังไม่รู้เลยรหัส
เออนั่นน่ะสิเอาส่งส่งรหัสให้ด้วยนะ
ได้พี่ได้
สถาปนิก
ไป
ขาดอะไร
ครับ
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่
หินใบไม้
ครับพี่เบิร์ด
โซนนี้มันหมดทุกอย่างจริง
ให้ผมเรียกเรียกพี่เบสพี่เบิร์ด
อ้าวอ๋อ
นี่
พี่เบส
ครับพี่เบิร์ด
โอ้ยหนูใช้หินที่ได้มาโคตรเปลืองเลยพี่เสมหนูขอโทษเดี๋ยวหนูไปเก็บให้ใหม่นะ
เลยอ่ะ
ต้นไม้ทำได้วันวันละสิบต้นนะพี่เดี๋ยวจะต้องทำให้มันเต็มหมู่บ้านกัน
นี่มันสุดแม็กเลยเต้ใช่พี่
ฮึบฮึบ
งุมงุมงุม
อยากได้ดาบ lightsaber บ้างยังไม่เคยใช้เลยภาคที่แล้ว
เหมือนกันเลย
ใช่เหรอพี่เจม
ว่า solo queue
อู้ต้นไม้ถล่มพี่แทนนี่ทำต้นไม้ถล่ม
เอ้ยอะไรแพท
พี่เบส Butcher วิ่งมาหาผมผมไปก่อนนะไปก่อนไปก่อนไปไปไปผมกำลังตีมอน Butcher อยู่ก็โผล่มา
กลับกลับ
กลับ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 เอื้อเอื้อเอื้อ
แม่ง
ใช่อย่าทำเรา
แล้วพอได้
เรื่อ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 
ไปเองเลยนะว่าต้องเข้าร่วมเฮ้ยทำไมดูเจริญจัง
ใช่ไหมสวยไหม
โอ้พี่ผมนึกว่าหมู่บ้านไมครับ
ใช่ไหมน่ารักเนาะ
แบบว่ามีมีเป็นแบบว่าพื้นที่ว่างๆแล้วก็แบบให้จองได้เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ปฏิเสธ
พี่เสมาถามผมไม่ใช่หรอว่าจะทำยังไงดี
เฮ้ยใช่เหรอเนี้ยเดียแทนเหรอเนี้ย
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่แทนที่คุยกับเอสองคน
นี้
ที่คุยกับเอสองคน
อ๋อเหรออ๋อเหรอผมไปตอนไหนวะเนี่ย
ผมพี่มีแผนจะทำแถบด้านซ้ายด้วยป่ะ
พี่เบสผมขอโทษ
อะไรนะ
ด้านซ้ายพี่จะทำด้วยป่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
ยังยังด้านซ้ายยัง
อีกยาวเลยใช่ไหม
เพราะด้านซ้ายกำลังวางแผนว่าจะขยายหรือเปล่า
ผมกำลังจะดูด้านขวาเพราะว่าอยากบ้านอยู่ใกล้แถบจะได้แบบตื่น
สรุปไอ้นั่นมันหายไปที่มันเอาไว้ค้าชิปอะ
เลย
กายเราเป็นกรรมกรเราไม่มีสิทธิ์เลือกที่หรอกเพราะว่าเอาใบมันมันเลือกห้าร้อยใบแล้วเขาก็เลือกที่เอาคนอย่างเราเนี่ยถ้าคิดง่ายๆก็ใบไม้ห้าหมื่นอันน่ะเพื่อไปแลกบ้าน
พี่อย่าพูดใช่ไหมเนี่ยผมท้ออ่ะ
แล้วถ้าสมมติเขาเก็บใกล้ครบแล้วเรายิงเขาแล้วเรารูททิ้งหมดเลยเขาก็
ก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่เป็นการ guild war นอกพื้นที่ safe zone
ใช่แต่นั้นนิสัยเบานี่นะอันนั้นนิสัยเบานี่
ใช่ใช่ใช่
ไปอยู่พูดเลยมีเหรอ
บอกกูอีกแล้วล่ะ
เดี๋ยวบอกมึงมึงมึงทำไมกูโดนไม่หยุดเลย
พี่วันวันผมแทบไม่เจอหน้าคนเลยเจอแต่ผี
ก็เจอแต่โต๊ะคราฟไงเราอ่ะเจอแต่โต๊ะ
โต๊ะคราฟแล้วก็ใบไม้
ไม่นึกเลยนะ
ยอดจริง
ชอบคำว่าใบไม้ทันนี่แบบแม่งเท้า
ใบไม้
อ๋อพี่ไปใช่ไหม
เรียนอยู่อ่ะ
ผมไป technician เพราะว่าเราคนเราสามคนเรียนคนละสายน่าจะทำให้เปลี่ยนยุคไวกว่า
ว่าไม่อยากเดินทางสายเดียว
อันนี้บ้านบ้านบ้านใครนะแพตเต้
ใช่
บ้านแพตเต้พี่เสร็จแล้วนะข้างในต่อเติมมาเองนะครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จริงจริงจริงมันไม่ใช่แค่บ้านมันเป็นร้านร้าน
ร้านอาหาร
อาหารตามสั่ง
ใช่
แพตเต้การโภชนา
ร้านครัวป้าแพท
โอ้แล้วถ้าเรียกหนูป้าแล้วป้า
ฮะ
เอา
ปูปู
โยงโยงไปได้พี่ไม่บอกอยู่ดีกูก็เจ็บไปหมดแล้ว
พี่เบิร์ดแก่เหรอพี่เบิร์ดต้องตั้งใจฟังพี่ก็ได้
ไม่ไม่พี่พูดอะไรพี่
ฟาร์มไม่ค่อยได้ฟาร์มแป๊บๆคอมดับแล้วผมก็ไปวิ่งมาไกลๆใหม่
อุ้ยเห็นใจเลยนี่เห็นใจ
ผมน่าเห็นใจ
น้ำตาจะไหลเลยพี่
ตอนแรกผมผมจะหาไม่ค่อยได้พี่เล่นอยู่คอมค้างเลยเปิดจอสอง
เต้เต้ขาวมาขาว
พี่เราสู้ไอ้ขาวไม่ได้
ขาวมันถึกอ่ะ
มันถึกมากเลย
ใบไม้เยอะมากเลยนะตอนเนี้ย
ใช่
ตื้อตื้อ
เพราะต้นไม้พี่
ถ้าพี่เอกขัดสนพี่เอกก็มาใช้ได้ก่อนเลยนะเพราะต้นไม้ไอ้ใบไม้น่าจะครบเลยแหละตอนเนี้ย
ใช่หรอ
ได้เยอะ
ใช่ใช่ใช่แบบมันเยอะแบบมันเยอะมากมีเป็นพันอยู่
มัน ไปเหรอ
มีเป็นพันอ่ะ
ใช่แล้วใครมันวางอะไรกลางนี่เลยวะ
ได้เดี๋ยวหนูเก็บให้พี่เดี๋ยวเก็บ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 เองเดี๋ยวกล่องสองหนูจะย้ายเป็นกล่องพวกใบไม้นะมันจะได้ใกล้ๆกันหินกับใบไม้
นี่
อะไรเหรอเธออยู่ไหนเนี่ย
ได้ดูนะ
อุ้ยขอบคุณครับ
นู่นเธอดูพี่เบสนู่นที่อีที่อี
นู่น
อ่านี่ยัน
Thanks school ใช่แล้วล่ะ
บ้านเราโคตรสวยเลยว่ะ
เนาะ
นี่ใช้ระบบแบบ conventional หรือว่าก่ออิฐฉาบปูนนะครับสามารถที่จะต่อเติมได้อย่างอิสระเลยนะครับ
แต่อันนี้อันนี้คือเดินสายไฟสายน้ำเรียบร้อยใช่ไหม
เดินมาแล้วครับมีสายแลนอยู่
สายแลน
ใต้ใต้ส้วมครับใต้ส้วม
แอะ
จ่ายเขาจ่ายงวดแรกครับผม